สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตผู้พิพากษาลั่นถามจนป่านนี้เคยปรึกษาผมไหม เวลาไม่เหลือแล้ว ล่าสุดวันที่ 7 มิถุนายน 65 ชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษา ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีแตงโมถึงแม่แตงโมว่า เวลาไม่เหลือแล้วหาจุดตกให้เจอว่าไม่ใช่ท้ายเรือแค่นี้ก็พอ ผ่านทางเพจ Facebook กฎหมายชนบทอีกครั้ง โดยเขียนข้อความในเชิงตั้งคำถามและคล้ายเป็นการตัดพ้อระบุว่า ที่ปรึกษาจนป่านนี้เคยปรึกษาผมไหม ส่งน้องทนายความที่จะทำคดี 2 ถึง 3 คนมาคุยกับผมสิครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคนแก่กับคนหนุ่ม ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ ไม่มีเวลาเหลือแล้ว มันเลยป้ายไปนานแล้ว หาจุดตกให้เจอว่าไม่ใช่ท้ายเรือ แค่นี้ก็พอ หลักแห่งความจริง 1 น้องแตงโมตายจริงหรือไม่ 2 น้องแตงโมมีบาดแผลตามร่างกายหรือไม่ 3 บาดแผลเกิดจากของมีคมหรือไม่ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของศาลจะชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานครับ ไม่ต้องไปคิดแทนศาล ผมเป็นผู้พิพากษามา 18 ปี ปรมาจารย์ผู้สอนวิชานี้ให้ผมถึงแก่อสัญกรรม ถึงแก่กรรมไปหลายปี แต่ตำราท่านยังอยู่ที่ผม เคยอ่านตำรากันบ้างไหมครับ ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีแตงโมดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายอาทิ ท่านอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ถือว่าทำเพื่อน้องนะคะ อีกท่านบอกว่าคุณอัจฉริยะทำแบบที่อาจารย์แนะนำมาเหมือนกันครับ อีกท่านบอกว่าคุณอัดครับ ช่วยส่งทีมทนายคุณอัดไปขอคำแนะนำจากท่านชนบทด้วยนะครับ ท่านชนบทใจดีเขี้ยวทางด้านกฎหมายและเก่งมากๆครับผม อีกท่านบอกว่าท่านทำดีที่สุดแล้ว คดีนี้แปลกหลายอย่างจริงๆค่ะ อีกท่านบอกว่าสู้ๆค่ะ เป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณครับ